ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู นะครับนะชาว ลัคนาราศีเมษนะครับนะ จะเป็นยังไงบ้างนะครับจากปรากฏการณ์ดาวมฤตยูกับดาวพระเกตุ นะครับมาโคจรร่วมกันตั้งแต่วันที่นะครับสิบสามกันยายนไปจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายน นะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็กินระยะเวลาถึงหกสิบวันโดยประมาณนะครับนะ โอเคนะครับนะเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าดาวมฤตยูเนี่ยแปลว่าภัยอาเพศ นะครับแล้วเป็น ภัยอาเพศนะครับที่ค่อนข้างที่จะมาแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับมาแบบลึกลับอ่ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับนะส่วนดาวพระเกตุนะครับเป็นดาวบุญเก่าอายุยืนนะครับแล้วก็เอ่อแปลว่าวุ่นวายนะครับนะแปลว่าเปลี่ยนแปลง นะกระทันหันอ่า ประมาณนี้เนาะนะครับทีนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีเมษนะครับในเมื่อดาวมฤตยูนะครับเป็นดาวที่ เอ่อเกิดเรื่องภัยอาเพศนะครับและดาวพระเกตุเป็นดาววุ่นวาย <laughs> นะครับเมื่อมาอยู่ด้วยกันนะครับก็ไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีเมษนั่นก็หมายความว่า นะครับชาวราศีเมษคุณจะมีปัญหา นะครับเรื่องของการเงินนะครับนะ ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะครับถามว่ามันจะหนักมากน้อยขนาดไหนเนี่ย นะคุณลุ้นนะนะครับว่าดาวพระศุกร์คุณเนี่ยปีนี้เป็นการกินีจรหรือเปล่า นะถ้าเกิดคุณไปเสิร์ชในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆแล้วถอดออกมาว่าดาวศุกร์คุณแจ็คพอต เป็นการีอันนี้บอกได้เลยนะครับนะว่าคุณอาจจะนะครับเสียหายเรื่องของการเงินอย่างหนักนะครับแค่ลำพังมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินก็ มีปัญหา ดาวพระเกตุดาววุ่นวายเข้ามาอีกนะครับมันก็เขาเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการเงินการทองนะครับจะอุบัติเหตุเรื่องการเงินการทองเรื่องอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องของรายเฉพาะบุคคลเพราะแต่ละคนเนี่ยเราไม่รู้ว่าคุณมีดาวอะไรตั้งรับอยู่ในราศีพฤษภ นะครับนะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอะไรจะเป็นถึงดาวราหูเนี่ยคือเราไม่รู้ นะครับในพื้นดวงเดิมของคุณ ไอ้ดาวที่อยู่ในดวงเดิมของคุณนั่นแหละจะเป็นการขยายนะครับว่าคุณจะเสียหายเรื่องอะไรนะครับก็เป็นจุดที่ นะครับคุณต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็ อาจจะได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับจากอิทธิพลของดวงเมืองนะครับของประเทศไทย นะครับด้วยความที่ปีนี้ดาวพระศุกร์ของ นะครับคนไทยหรือดวงเมืองเราเนี่ยเป็นการกินีนะครับนะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะฮะ พอสมควรเลยนะครับและดาวศุกร์เองท่านเป็นดาวทั้งเจ้าเรือนการเงิน นะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวราศีเมษนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน นะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่สัญญานะครับเพราะอีภพเรือนมาจากราศีตุลเนาะ ที่มาจากเจ้าเรือนปัตตานีนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีปัญหาคือถ้าเป็นการลักษณีนะครับเศรษฐีก็กลายเป็นยาจกได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทักษะที่ นะครับไม่ไม่เสียนะครับก็ นะก็ จากยาจกก็อาจจะเป็นนะครับเศรษฐีได้อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนว่ามันเป็นยังไงนะและอยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะ เดี๋ยวเราขอองค์พ่อพระศิวะมหาเทพให้องค์พ่อ แนะนำหน่อยเรื่องเงินนะครับว่าเป็นยังไงในเมื่อมันมีเกณฑ์เสียหายนะครับเอาละได้ไพ่สามเก้านะครับนะ โอเคไพ่สามเก้านะครับเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของความขยันขันแข็ง นะครับแล้วก็ดาวพระเก้าในบรรดาความเชื่อบรรดาศรัทธานะครับสำหรับชาวราศีเมษขอให้คุณมีความมั่นใจ นะครับในตัวของตัวเองเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวตัวตนของคุณนะครับและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับนั่นก็มาเตือนในลักษณะว่าอะไรที่มันเสี่ยงอะไรที่มันทำแล้วเกิดความเสียหายคุณพยายามหลบหลีกเลี่ยงถึงแม้มันจะขัดต่อจิตใต้สำนึกคุณ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้คุณมีความอดทน นะครับทนต่อสิ่งยั่วเย้าต่างๆนะครับแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้เรื่องของการเงิน สำหรับชาวราศีเมษในช่วงเวลาดังกล่าวถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับก็เอากำลังใจช่วยนะครับถ้าท่านใดมีสายพยานองค์พ่อพระศิวะมหาเทพ นะครับดาวพระอังคารดาวพระเกตุเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านนะครับนะเพราะดาวอังคารเป็นเทพเจ้าสงครามดาวพระเกตุเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระขอพรบารมีองค์พ่อพระศิวะมหาเทพนะครับนะก็ เท่าที่ผมสัมผัสมาเนาะ นะฮะ โบสถ์พราหมณ์ตรงเสาชิงช้านะนะครับหาโอกาสไปไหว้ท่านนะครับแรงบารมีท่านแรงมากเลยตรงนั้นลองดูนะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ